สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนครับ เจอกับผมอีกแล้วกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาเพื่อนๆครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมอีก สอง คันสวยๆ จากค่าย Honda ครับผมนี่คือเจ้าตัว หนึ่งพันซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านั่นคือเจ้าตัว turbo นั่นเองครับ และมี สอง คันนี้มี สอง segment ให้ดูมีทั้งแฮชแบ็กหรือ ห้า ประตูและ สี่ ประตูสีขาวมุกทั้งคู่ และ คันที่เป็นแฮชแบ็กนะครับจะเป็นปีใหม่กว่า และเป็นซีดานจะเป็นปี ยี่สิบเอาง่ายๆคือคันแฮชแบ็กกับปีปียี่สิบสองคือคันข้างหน้าผมนี้รถเพิ่งปลดหมดระวางขับมาส่งเมื่อสักครู่เองก็หยิบกุญแจมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมเลยแต่ราคาตอนนี้ยังไม่ออกนะครับก็ดูไปก่อนแล้วถ้าชอบใจค่อยติดต่อมาแคปหน้าจอตัวนี้เลยนี่คือ ทะเบียนของห้าประตูนะครับหรือแฮชแบ็กนั่นเองนะครับนี้ปียี่สิบสองนะ เป็นเครื่อง พันซีซี turbo นั่นเพื่อนนะ อ่ะผมพาดูในส่วนของรอบคันก่อน นี่ครับ สวยมาก เริ่มเข้ามาแล้วนะครับในส่วนของรถปีใหม่ๆที่หลายๆท่านอยากได้รถปีใหม่ๆนะครับสวยๆนะครับก็ นี่แหละครับเริ่มมาแล้วอ่ะไปดูโครงสร้างกันเลยเพื่อน คันแรกครับ น็อตไม่มีขยับนะครับสักคันเลยนะทั้งสองคันเลยอันนี้ผมดูให้เละให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนนะแต่ราคาใจเย็นหน่อยนะเผื่อใครสนใจก็ทักไลน์ ไอ ดี ผมมาไว้นะครับเดี๋ยวผมส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้นะครับได้ถ่ายรายละเอียดไว้ให้แล้วนะครับเนี่ยฮะ น็อตแบบนิ่งๆไม่เคยแกะ นี่เพื่อน เครื่องเดินนิ่งมากๆนะครับ เนี่ย นิ่งมากเนื่องด้วยเป็นรถใหม่นะปียี่สิบสองนะครับ นี่เลยไฟหน้าเป็นแบบนี้เลยไบซีนอนโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟลงไฟหรี่อยู่ใน โคมด้วยกันไปดูภายในเลยฮะอย่ารีรอ ระบบกุญแจเป็น push start นะเพื่อนนะก็คือนี่ฮะ เข้าไปนั่งปุ๊บแล้วก็เหยียบเบรกแล้วก็กดสตาร์ทสีดำเนี่ยมันก็ทำงานได้เลยนะครับในส่วนของตัวการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ และเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบสี่ โคตรสวย สวยมากนะครับเพื่อน โอ้โหดูภายใน กุญแจได้มาสองชุดนะครับสองลูกนะครับเพื่อนนะ ได้ไปเลยอ่ะดูเอกสารเลยครับปียี่สิบสองนะคันนี้คันนี้คือห้าประตูนะเพื่อนนะคือแฮชแบ็กนั่นเอง สามสูบนะครับ หนึ่งพันซีซีนะหนึ่งร้อยยี่สิบสองแรงม้านะครับ อันนี้เป็น เบาะนะครับหุ้มมาเรียบร้อยก็คือเป็นสเปคโรงงานก็คือเป็นเบาะหนังนั่นเองนะเพื่อนนะ ว้าวมากเพื่อนๆว้าวมาก ปียี่สิบสองนะคันนี้นะ ปียี่สิบสองเพื่อนดูน็อตนะไม่มีแกะนะครับ นี่ผมแบบเจาะลึกเลยนะพูดแบบ เหมือนกับเต็นท์ไปซื้อรถเราเลย มันดูกันอย่างนี้แหละครับเวลาไปซื้อรถ อ่ะภายในเพื่อนดู ว้าวมากนี่ยังไม่ได้ cleaning อะไรเลยนะครับ ก็ สวยขนาดนี้นะครับ มาดูยางกันนิดนึง เป็น Dunlop นะ เป็นยางประหยัดน้ำมันเนี่ย หน้ายางประหยัดน้ำมัน หนึ่งแปดห้าหกสิบนะครับ อาร์ สิบห้า นะ ยางปียางปียี่สิบสามเพื่อน ปียี่สิบสามครับ ว้าวมากนี่ ผมเห็นผมยังชอบเลยเข้ามาปุ๊บ ขอรีวิวก่อนเลย ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่แหละ แต่มันสวยนะครับ นี่แฮชแบ็กนะครับ ไป นี่เครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครบนะครับ มีเท่านี้แหละครับเครื่องมือ ห้าประตู นี่คือ Honda City ปียี่สิบสอง ห้าประตู สวยๆ กุญแจเป็น keyless นะครับ Immobilizer ในการ เข้าออกก็คือสัมผัสปุ่มสีดำด้านข้างซ้ายขวาได้เลยนะครับ นี่คือคันแรกนะครับในส่วนของ Honda City ปียี่สิบสอง ห้าประตูหรือ Hatchback ไปคันที่สองครับ สวยๆ คันนี้ปียี่สิบนะทะเบียนนี้นะเพื่อนนะ แคปหน้าจอหรือโทรแจ้งผมได้เลย ชอบคันไหนคันนั้น ว่าไปครับอ่ะดูโครงสร้างกันเลยคันที่สอง อันนี้ไม่เคยขยับนะครับเนี่ยน็อต อันนี้มันโดนฝุ่นเฉยๆนะ โอ้โหรถเดิมมากกันเพื่อน นี่แหละเขาเรียกว่ากลุ่มรถเกรด A นะครับ รีบหน่อยนะ ถ้าใครหารถอยู่นะครับ กลุ่มของรถอีโคคาร์นะครับ โดยเฉพาะสองคันนี้ เพราะรถเหล่านี้จะถูกไปที่ลานประมูลเร็วมากนะครับ เพราะพ่อค้ามีความต้องการสูงนะฮะ มีความต้องการสูงเพราะที่นี่ไม่ขายให้เต็นท์นะครับ ผมจะเน้นนิดนึงเสริมพ่อค้า ก็ถ้าซื้อในราคาผมแจ้งได้ก็ซื้อนะ ไปไปดูส่วนของ ภายในครับ เนี่ยแผงข้างจะต่างกันนะ แผงข้างจะเป็นสี เทานะครับ ออกเป็นแนวหรูหรานิดนึงนะครับ เบาะแหมหุ้มมา เป็นเบาะหนังสีดำตะเข็บ เทาๆนะ สวยๆนะ ว้าวมาก และคันนี้เป็นหน้าจอสิบนิ้วนะ ถ้าดูด้วยสายตานะเพื่อนนะอ่ะมาดูเลขไมล์ และภายในกันหน่อยครับ นี่ เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรที่ใช้ไป เป็น push start นะครับ ว้าวมาก ดูภายใน กุญแจได้มาสองชุดนะครับกุญแจได้มาสองชุดเลยนะครับ นี่ คันเกียร์ โอ้สวยใช้งานง่ายนะครับนี่เพื่อนดูฟังก์ชันต่างๆครบครัน และ เอกสารครับปี ยี่สิบ ชัดเจน สามสูบ หนึ่งพันซีซีเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าลำดับที่หนึ่งนะ นี่ ผู้สวยมากกันเพื่อนดู
ปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็เป็น
อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังกัน
เรื่องของการ
ใครกำลังหารถสวยๆให้ลูกให้หลานหรือว่าใช้เองนะเพื่อนนะในปีเนี้ยปียี่สิบ ยี่สิบสองเนี้ย
สิบสี่ในสาม
เป็นรถที่ คือรถ ปีใหม่ๆนะครับแล้วการใช้งานก็ตามที่เห็น เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะครับ เราก็จะคัดสรรประมาณนี้มาให้ลูกค้านะครับเพื่อนๆทุกคนได้ใช้กัน และที่สำคัญไม่ต้องห่วงในส่วนของตัวรถนะครับผมดูแลเพื่อนๆก็คือ ผมดูให้ส่วนหนึ่งอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ เนี่ยผมก็คอยมาดู ส่วนต่างๆให้อย่างเช่นไหมว่าฝาท้ายอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเขาเรียกว่าน็อตเดิมไม่เคยขัน คือมันจุ่มลงไปใน ถังสีอะเวลาเขาประกอบรถยนต์นะครับมันก็ประมาณนี้เพื่อนนะ นี่ เอายางอะไร นะครับแม่แรง แม่แรงอย่างนี้นะครับครบเครื่องมือ ท้ายเดิมๆสวยๆเป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะเพื่อนนะเป็นปีใหม่ด้วย Honda City พัน turbo สวยๆฝากไว้ด้วยสองคันนี้แฮชแบ็กกับสี่ประตู ใครอยากได้รุ่นไหนสเปคใด ก็สามารถ request หรือแจ้งผมโทรมาได้เลยถ้าสนใจคันไหนนะครับหรืออยากได้สีอื่นก็แจ้งได้เช่นกันโทรมาเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปวิดีโอ อยู่แล้วแล้วก็สามารถจะทักไลน์ ไอ ดี ไลน์ผมก็เบอร์นั้นเลยแล้วก็ลิงก์ไลน์ทักมาได้เลยเพื่อที่จะรับข้อมูลเพิ่มเติมก็คือ รูปภาพนั่นเองฝากไว้ด้วยครับ Honda City ปี ยี่สิบ กับ ยี่สิบสอง Honda City ไปแล้วสวัสดีครับ